ผมจะหาวิธีซ่อมหูฟังของผมเว้ย มันราคาแพงก็เลย หาหูฟังที่เก่าๆอ่ะ คือหูฟังเก่าๆพวกเนี้ยมันราคาแค่50 บาทเองอ่ะ จริงๆมันสามารถเอาหูฟังที่ไหนก็ได้แหละ แต่ว่าตัวนี้มันไม่แพงไง ก็เลยแบบ โอเค เดี๋ยวเราเอามาซ่อมหูฟังที่เราคิดว่าเสียงดีกัน จริงๆหูฟังเอซากิเนี่ยตัวที่มี BMS เนี่ยก็ดีนะ แต่ว่าหูฟังพวกเนี้ยหูฟัง50 บาทเนี่ยก็เสียงดีเหมือนกัน สรุปมันยังไงกันแน่ ขนาดของแบตมันขนาดนี้ก็ 0.8 นะครับ 0.8 0.7 0.8 0.9 เอาตีๆไปก็ประมาณนี้แหละ ผมวัดให้ดูแล้ว วันนี้ผมจะซ่อมจริงจังแล้วเว้ย แบบซ่อมหูฟังแบบ จริงจังเกมมิ่ง ก็เป็นหูฟัง แพงอ่ะ หูฟังแพงอ่ะ คือบอกเลยว่าแพงเหี้ยๆ เพราะว่าภายในหูฟังเนี่ยมันจะเป็นสายแพรเว้ย ก็เลยแบบว่า เอ้ย หูฟังสายแพรเนี่ย หูฟังแพงเนี่ย แม่งซ่อมเหมือนหูฟังธรรมดาป่าวะ ก็เลยเอาออกมา เดี๋ยวเอาออกมาดูกัน ว่าข้างในมันต่างกันจากหูฟังปกติไหม ขอบอกเลยว่า เชี่ย วงจรสายแพร แบบสายแพร BMS ซะด้วย แต่ก็นั่นแหละครับ มันไม่ต่างจากหูฟังธรรมดา ดังนั้นซ่อมง่าย ซ่อมง่าย ซ่อมได้ มันถ้าซ่อมตัวนี้ได้นะ บอกเลยว่าซ่อมแม่งได้ทุกรุ่นน่ะ ยกเว้น iPod นะเว้ย แบตแม่งอยู่ตรงโคนมัน ก็คือ iPod นี่ผมมองว่าแบตเตอรี่มันอยู่ตรงโคน แล้วก็ไอเนี่ยหูฟังฟิต2ฟิต3เนี่ยมันใช้เป็น แบตเตอรี่อยู่ตรงหูมันเนาะ แบตเตอรี่เป็นแบตเตอรี่กระดุม เดี๋ยวผมจะลองดูเนี่ยว่ามันใช้ร่วมกันได้หรือเปล่ากับแบตเตอรี่ของ หูฟังโง่ๆ แต่ผมดูอะขนาดมันเท่ากันใช่ไหม ลองไปวัดดูแล้ว อ๋อ ขนาดเท่ากันก็แปลว่าสามารถใช้ร่วมกันได้ ก็ต้องลองของครับ รอบนี้ เดี๋ยวเราจะ เร
เอาละผมว่าผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าผมจะซ่อมยังไง
ิ่มวางเครื่องบัตรี
ผม จะลองเอาแบตเตอรี่ตัวนี้ไปเทียบกัน <coughs> แบตเตอรี่ก้อนถ่านเนี่ยไปเทียบกับแบตเตอรี่ของหูฟังตัวอื่นตัวละ50 บาท แล้วผลที่ได้ก็คือขนาดมันใกล้เคียงกัน ผมก็เลยคิดว่าอ่ะเดี๋ยวต้องเอาออกก่อน เอาแบตกระดุมออกก่อน จริงๆแบตกระดุมเนี่ยสามารถหามาเปลี่ยนใหม่ได้นะ แต่ผมบอกเลยว่าไม่ค่อยแนะนำครับ แนะนำให้ต่อเป็นเอาออกได้ละเอาออกได้ละผมบอกเลยนะว่าต่อนะ มันเป็น โอ้โห วงจรเนี้ยต้องดูก่อนนะเว้ยขั้วบวกขั้วลบอยู่ฝั่งไหนครับ เพราะว่าต้องวัดต้องใช้เครื่องวัดนะ แต่ตัวเนี้ยเนี่ยครับเครื่องวัดของคีมิเตอร์ก็ได้ของแอมมิเตอร์ปกติ เอ้ยไม่ใช่แอมละ โวลต์มิเตอร์ปกติเนี่ยผมเครื่องวัดผมค่อนข้างโบราณหน่อยเพราะว่าผมใช้มา 7-8 ปีแล้วนะครับ ใช้มานานมากแล้ว โอเคเนี่ยโวลต์มันจะขึ้นอยู่ประมาณ 3.7 3.8 โวลต์ปกติมันก็จะใช้กันสูงประมาณนี้แหละ แต่ว่าพอเวลาใช้จริงเนี่ยแอมป์มันจะกินน้อยมาก มันก็เลยทำให้ประหยัดไฟ อยู่ได้ถ้าเปลี่ยนไปนะ แบตเตอรี่ตัวเนี้ยมัน อยู่ได้แค่ 10 นาที 20 นาทีเท่านั้นแหละ แล้วมันก็ดับนะครับ 10 นาที 20 นาทีแล้วก็ดับ มันฟังได้แป๊บเดียว ก็ เราต้องเปลี่ยนให้มันสามารถใช้ได้ 2-3 ชั่วโมง หรือประมาณ 4 ชั่วโมงอ่ะ ตีๆไปก็คิดว่ามันก็มาตรฐานเนาะ อันนี้เป็นหูฟัง 50 บาทนะ หูฟังแบบ 50 บาทเลยอ่ะ แบบไม่แพงเท่าไหร่ ผมก็เลย เอามาใช้ได้นะครับ คือไม่ได้สน คือแต่ว่าในที่เนี้ยผมจะไม่ได้ต่อแบบ เอ้ย เอา ถอด มันเขาเรียกว่าอะไรเดี๋ยวเอาต่อขั้วนะครับ แต่ว่าจะดึงเอาสายไฟออกมาด้วย มันก็เลยทำให้มีพื้นที่ในการเชื่อมได้ง่าย ก็คือทำให้เรามีพื้นที่เชื่อมเพิ่มขึ้น เช็คด้วยนะครับ เช็คด้วยว่าขั้วบวกขั้วลบ ของแบตอยู่ฝั่งไหนนะ แนะนำให้เช็คนะครับ แล้วก็จดไว้ในกระดาษก็ได้ จริงๆอ่ะ มันไม่สามารถเอามาทำเป็นคลิปแบบ แล้วก็มาดูว่ามันขั้วไหนเป็นขั้วไหนได้ ก็เราต้องจดไว้ในกระดาษครับ ว่ารู้ว่าไอ้ฝั่งนี้ข้างนอกเนี่ยมันขั้วบวก ไอ้ข้างในเป็นขั้วลบ เพราะว่าหูฟังแต่ละรุ่นเนี่ย จุดของแบตที่มันอยู่เนี่ยมันจะต่างกัน มันจะไม่เหมือนกันเลย ดังนั้นเราจะจำเอาไว้ว่าตรงเนี้ยขั้วบวกขั้วลบ ซึ่งตัวนี้เป็นแบต มันเป็นแบตกระดุมเนี่ย ผมเหมือนว่าผมจะหาซื้อ ผมหาในตลาดนะ ผมหาในตลาดพวก Shopee Lazada อย่างเงี้ย มันได้ ราคาแบบมันแพงอ่ะ มันแพงเกินไปอ่ะ ก็เลยเอาแบตแบบนี้มาใส่แทน ซึ่งเรามาดูกันว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า แล้วตอนเวลาต่อเนี่ย ผมต่อเอาเป็นสายเส้นเล็กๆเนาะ ผมดึงออกมาทั้งยวงเลย ผมดึงออกมาทั้งเส้นเลย แล้วทีนี้เอามาต่อครับ แล้วทีนี้เอามาต่อกับเป็นว่า เอ้ย ขั้วบวกกับขั้วบวก ขั้วลบกับขั้วลบ ก็คือต่อแทนแบตกระดุมเก่านะครับ ก็คือแบตตัวเนี้ยมันจะไม่มี BMS ในตัวนะ แต่ว่าแบตกระดุมก็ไม่มี BMS เหมือนกัน นี่ครับ เห็นไหมติดแล้ว ติดแล้ว <coughs> เริ่มติดแล้วครับ นี่แหละครับ ที่ผมคิดว่า ถ้าขนาดมันเท่ากันมันก็ใส่กันได้เปล่าวะ ก็เลยลองดูนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะลองดูก่อน เพราะว่ายังไงทุกคนก็ต้องลองไปพร้อมกันนะครับ เนี่ยครับ ปึ๊บ อ่ะ ใส่เข้าไป อุ้ย พอดีเลยว่ะ เฮ้ย เฮ้ย มันพอดีเลยว่ะ นั่นแหละครับทุกคน มันสามารถใส่ได้แบบพอดีเป๊ะๆเลย ส่วนแบตกระดุมนะครับ แบตกระดุมก็ขนาดมัน ก็คือขนาดมันมาตรฐานนะ เพราะว่าไอ้แบตตัวเนี้ย ถ้าบอกว่ามันดีไหม แบตกระดุม มันเปลี่ยนยากอะครับ แบตกระดุมเปลี่ยนยากอะ ผมพูดตรงๆเลยว่าแบตกระดุมเปลี่ยนยากกว่า แบตที่ไปซื้อมาจาก
แอปอ่ะมันดีกว่าครับผมว่านะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งหนึ่งผมก็แกะออกมา มันเป็นสายแพรเหมือนกันนะไอ้ฝั่งนี้ก็สายแพรเพราะว่าหูฟังเนี่ยมันราคา 2,900 อ่ะ ปัจจุบันนี้จะเหลืออยู่ประมาณ 2,500 นะ มันก็ยังแพงอยู่ เพราะว่ามันเป็นหูฟังที่มีแอป แล้วก็เป็นหูฟังที่เป็น studio bass อ่ะ มันเสียงดีนะครับ เอาละทีนี้แกะออกมาเนี่ย คือขั้นตอนการแกะเนี่ย คือผมแกะแบบนี้แหละนะครับ ทุกคนก็น่าจะสามารถแกะตามได้ แต่ว่าระวังเรื่องสายแพรมันนะครับ เพราะหูฟังยิ่งแพงเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งมีสายแพรแบบเนี้ย คือถามเลยนะ มึงจะเอาสายแพรใส่ทำเหี้ยอะไรนะครับ แต่ก็ช่างมันไปเถอะนะ เพราะว่าอย่างน้อยๆเราก็จะสามารถที่จะ ซ่อมได้อยู่ดีนะ เอาละทีนี้พอแกะคลีออกมาแล้วเนี่ย เราจะต้องวัดก่อนนะ ก่อนที่จะเอาเครื่องบัดกรีใส่เนี่ย พอเอาเครื่องบัดกรีแกะออกเนี่ย เราต้องวัดไฟก่อนนะครับ ว่า เอ้ย ตรงนี้ในขั้วบวกนะ ตรงนี้ขั้วลบ เพราะว่าสิ่งที่เราจะต้องติวกันอยู่เนี่ย คือขั้วบวกและขั้วลบเท่านั้นจริงๆนะครับ เรื่องของเรื่องคือขั้วบวกและขั้วลบ หูฟังนี้เหมือนจะโดนน้ำไม่ได้ แต่ถ้าโดนน้ำไม่ได้ ก็นั่นก็หมายความว่าถ้าโดนน้ำนี่ก็คือ ลาก่อนนะครับ ลาก่อน ลาก่อนจริงๆ อันนี้เป็น โอเค เนี่ยครับ แบตกระดุมมันก็จะอยู่เป็นเลนของมันน่ะ ก็คือเราจะต้องหาจุดที่แบตกระดุมมันเสียบอ่ะ มันจะมีแบตกระดุมที่เสียบอยู่ แล้วมันจะเป็นขาของมันนะครับ แบตกระดุมมันน่ะ นั่นก็เลยกลายเป็นว่าเราจะต้องใช้ความประณีตสักนิดนึง สักนิดนึง อันนี้หูฟังราคาแพง หูฟังราคาแพง ถ้าเป็นหูฟังราคาถูกอย่างพวกเอซากิ หรือว่าพวกรุ่นอื่นๆ อย่างพวกJBL อะไรอย่างเงี้ย คือมันหลักการซ่อมมันก็เหมือนกันเนาะ มันจะไม่ต่างกันนักหรอก เอาจริงพอเวลาที่ใช้มานานๆแล้วแบตเตอรี่มันเสื่อมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ 3.7 3.8 โวลต์นะ แบตกระดุมมันเสื่อมแล้ว จริงๆมันไม่เก็บไฟนะครับ มันก็ชาร์จในตัวได้แหละ แต่ว่า แบตมันไม่เก็บไฟแล้ว มันไม่เหลืออะไรแล้ว มันใช้ได้ไม่นานนะครับ เอาละทีนี้เราเริ่มที่จะ เสียบนะครับ ก็คือเสียบแบตเตอรี่ มันไม่ใช่เสียบหรอก ก็คือเชื่อมแบตเตอรี่ชุดที่2นะครับ ตัวนี้มันก็จะเชื่อมง่าย เพราะว่ามันจะเป็นสายเนาะ มันเป็นสายยืดออกมา แล้วก็โอ้โห เชื่อมง่ายกว่าแบตกระดุมมากเลยนะครับ ก็คือเราสามารถแก้งานได้ด้วย คือสามารถอนาคตคือเราสามารถเอาไปประยุกต์เปลี่ยนใหม่ได้อีก หูฟังราคา 2,000 นี่ใช้ได้ยาวเลยครับ ถ้านับส่วนลดก็คงจะเหลืออยู่แค่1,000 กว่าบาทนะครับ ถ้ามีส่วนลดนะ ยังไม่ได้สักทีเว้ย เอาว่าเดี๋ยว เนี่ยครับช่วงแรกๆเนี่ยครับก็คือเอาเครื่องแบตเตอรี่นะครับจิ้มน้ำยาประสานแล้วก็เอาน้ำยาประสานเนี่ยมาใส่กับสายไฟของที่เราจะเชื่อมก่อนนะครับแล้วค่อยเอาน้ำยาประสานเนี่ยไปใส่กับตัวหูฟังนะครับตัวอะไรนะตัว BMS ตัวเมนบอร์ดของหูฟังจริงๆอ่ะมันคือเมนบอร์ดแหละแต่เมนบอร์ดมันจะอยู่ตรงสี่เหลี่ยมมันอ่ะ แต่ว่าอันนี้เป็น BMS ของมันนะครับพอเวลาเชื่อมกันจริงๆเนี่ยมันก็ จะเป็นแบบเนี้ยเห็นไหมครับเราเชื่อมขั้วบวกต่อเลยนะครับขั้วบวกขั้วลบนะครับจำไว้ให้ดีๆว่าแบตกระดุมเนี่ยมันจะเป็นฐานของมันนะครับมันจะโผล่ขึ้นมานะมันจะโผล่ขึ้นมาให้เราวัดได้จริงๆของผมใช้มิเตอร์วัดแบบเนี้ยวัดเอามิเตอร์ที่เป็นสายไฟโง่ๆแบบเนี้ยวัดยังได้เลยดังนั้นนะคุณผู้ชม ก็สามารถที่จะเอามาวัดได้เหมือนกันนะครับก็คือเอามาทำได้เหมือนกันกับที่ผมทำอยู่แต่ว่าของผมมันสายไฟค่อนข้างใหญ่เพราะว่ามิเตอร์มันเก่าแล้วก็ตัววัดมันโดนหมากัดนะครับหมาน้อยที่ผมเลี้ยงไว้มันกัดเล่นนะครับคือมันจะโตแล้วเนาะก็มันก็เลยกัดเล่นก็เลยแบบ โอเคมันขาดนะครับสายไฟขาดก็เลย โอเคไม่เป็นไรก็ใช้สายไฟโง่ๆไปก่อนก็ได้อะไรอย่างนี้นะครับ มันติดไหมเนี่ยสรุปทำไมมัน น่าเป็นห่วงอย่างนี้ว่าอาการ เฮ้ย เดี๋ยว คือตอนแรกอ่ะเหมือนมันจะไม่ติดนะเว้ยแต่ว่าจริงๆแล้วมันต้องเอาไปเสียบชาร์จก่อนโอ้ยทุกคน มัน ไม่มีแสงว่ะ สีฟ้าไหมสีขาวไหม ไม่มีเว้ย ไอเชียชิบหายแล้ว ต่อผิดหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราต้องลองดูก่อนนะครับอันนี้ มันอาจจะผิดพลาดได้นะหรือไม่มันก็ไม่ทำงานเดี๋ยวเรามาลองดูกันก่อนนะ เอาละ นี่ได้ละมันชาร์จนะครับมันต้อง ก็คือ BMS มันตัดการทำงานตัวเองนะครับ BMS ตัดการทำงานตัวเองมันก็เลย ไม่ติดนะครับตัวนี้สีขาวก็คือชาร์จเข้าเอาละใครที่ดูไม่รู้เรื่องหรือว่าใครที่อยากสัมผัสประสบการณ์จริงก็ดูใน playlist ที่ผมจัดไว้ให้เลยนะครับ